อยู่แล้วครับอยู่แล้วครับอยู่แล้ว9 โลไปปลายนะครับเกือบ10 โลแล้วมั้ง โอ้ยโคตรชะโดเว้ย สุดยอด เต็มตีนเตีย เอาให้อยู่ เอาให้อยู่กบกันลมครับมีไว้ไม่ผิดหวังหล่อแต่เช้าเต็มตีนเตีย ใหญ่ครับพี่น้อง โอ้โห ขาแม่งสั่นเลยหัวใจจะวายไงฝากกดติดตามถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเต็มตีนเตีย
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีนะครับนานา วันนี้ผมก็อยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์อีกแล้วนะครับ จะแตกต่างเลยที่อย่างชัดเจนนะครับหมวกนะครับว่าวันนี้ผมกลับมาใช้หมวกเช้านะครับหมวกใบนี้ซึ่งเป็น หมวกผมชอบมากนะครับตระกูลเช้า นะครับเป็นหมวกสไตล์แบบครึ่งใบนะก่อนหน้านี้ผมก็ ใช้หมวกอะไรนะหมวกฟางครับช่วงนั้นอากาศมันร้อนนะครับตรงนี้ก็เข้าดูฝนแล้วนะครับก็ ถือว่ากลับมาใช้หมวกลักษณะแบบนี้ก็เบาหัวดีสบายดีครับไม่ร้อนสถานที่เราตกวันนี้ก็เป็นของหน่วยงานราชการนะฮะอย่าเข้าใจว่าเป็นวัด นะครับอย่าเข้าใจว่าเป็นวัดมันไม่ใช่วัดนะครับ เป็นพื้นที่สวนออกกำลังกายแล้วก็ ด้านหน้าเนี่ยก็เป็นพระธรรมราชาที่เป็น ของศักดิ์สิทธิ์นะครับที่ชาวเพชรบูรณ์นับถือนะครับ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดนะครับ ก็สักการะอยู่ด้านหน้าของ สระแห่งนี้นะครับ ก็ผมมีหน้าที่มาตกปลา ชะโดนี้ให้กับเจ้าหน้าที่นะครับหรือว่าท่านหัวหน้าก็คือ ตกปลาชะโดเพื่อนำไปใส่กระชังใบนี้ครับ นะครับจากคนมีรายชื่อ10 กว่าคนนะครับตอนนี้เหลือผมแค่2 คนนะครับรวมแล้วก็ผมเป็น3นะครับ ก็ตอนนี้กระชังก็สีท่าจะจมน่าจะรั่วนะครับเขาว่าไม่ได้มาตกประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาคอยติดตามผลงานนะครับว่าปลาให้ตกได้แล้ว นำมาส่งเจ้าที่แล้วไปไหนไปยังไงนะครับผมมีหน้าที่แค่ตกแล้วก็ผมขออนุญาตทำคลิปแค่นั้นเองครับ หน้าที่ของผม ดู ดู หาดูได้ยากนะครับนะ ความใจเย็น ไม่ต้องรีบร้อนดูนิสัยของเขานะครับ โอ้โหสถานคันผมแทบหักครับ นะ นี่มาทดลองให้ดูนะฮะ วิธีหยกกบผมก็หยกได้นะครับ ฟังเสียงเมื่อกี้นะที่มันสะท้าน บนคันเซนคอยนะดูมันว่ายอยู่นู่นครับ แต่ดูมันจ้องนะครับดูมันจ้องนะฮะนะดูมันจ้องดิดู ที่ผมมาตกที่นี่เป็นการตกเคลื่อนย้ายปลาชะโอ้โหนะ แม่งใจจะขาด โอ้ยเสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยขาสั่นเลยนะครับ นู่นอยู่ชายป่ามาแล้วนะ นี่ผมหยกบริเวณแบบ คือจะถามว่าลังไหมผมก็ว่าไม่น่าจะใช่จะลังนะครับแต่ลูกเขายังเล็กอยู่นะครับ ติดเลยเอ็ก ตูมแล้ว ลากช้าๆเอ็กลากช้าๆ อย่าไปลากเร็วเนี่ยลากอย่างเงี้ยอยู่แล้วครับอยู่แล้วครับอยู่แล้วอยู่แล้ว อยู่แล้วอยู่แล้ว โดดใส่เขาเต็มเต็มเลยครับบ๊อบเขาให้ อยู่แล้ว เซนคอยรีเจนอิลิสายบาลานซ์ปี3วิ่งแล้วครับรู้ตัวแล้วครับโอ้ย รู้ตัวแล้ว อ้าวคลายเบรกให้เขาหน่อยครับหวานหน่อย โอ้โห ตัวไม่โตเท่าไหร่นะครับตรงนี้เป็นลูกคอกนะฮะ ปลาตัวนี้ตกเพื่อเคลื่อนย้ายทั้งพ่อพันธุ์และลูกนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามคอยดูกันนะครับว่าเราจะย้ายลูกกันแบบไหนนะครับตกพ่อแม่แล้วจะต้อง ตกลูกด้วยนะครับลูกนี้คือเราใช้วิธีการซ้อนนะครับ แล้วก็นำพ่อแม่ปลาไปส่งเจ้าหน้าที่นะครับ นี่ครับที่ดราม่ากันอย่างรุนแรงออกทีวีกับทุกช่องนะครับ คนที่เขาไม่เข้าใจนะครับ ก็ไม่รู้ว่าผมมาทำหน้าที่ ตกปลาเพื่อช่วยมูลนิธินะครับ นี่คือตัวนี้เป็นปลาแม่คอกนะครับผมก็จะตกแบบเบรกหวานนะครับ สังเกตดูว่าทุกคลิปที่ผมทำนะจะค่อนข้างโหดหน่อย นะครับลูกคอกนี้เราก็จะไม่รีบนะครับกลัวแม่ปลาจะช้ำนะครับ นี่ครับ เวลาจูงปลาของผมเนี่ยจะจูงสั้นๆไม่โตเท่าไหร่นะครับ เอาพ่อแม่ปลาขึ้นมาดูสักตัวเวลาตักปลานะครับ ผมแนะนำให้ลากนะครับ หลายท่านอาจจะมีปัญหาเรื่องตอนตักปลานะครับ ขออนุญาตเก็บสายก่อนนะครับ ปึ๊บเก็บมาแค่เหลือง่ายๆสักเมตรนึงก็ได้ครับ นี่ครับจูง แล้วเราก็หย่อนอย่างนี้ครับ เพราะปลาเนี่ยเขาว่ายเดินหน้าได้สบายอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวต้องรอนะอีกท่านหนึ่งเขา ช่วยตกนะครับ เรามีข้อตกลงกันโอ้โหจะขาดอีกแล้วโอ้โหตัวนี้ ไม่เท่าไหร่นะครับสัก 6-7 โลน่าจะได้นะครับ เหยื่อที่ใช้ก็เป็นผิวน้ำกันลมนะครับ จริงๆถ้า feel นี้นะหลายท่านที่ ถามกันมาในคอมเมนต์ TikTok ทำไมไม่ใช้เหยื่อปลั๊กครับ feel ผมนะครับ feel ผมอยากได้แบบนี้นะครับ อยากชอบผิวน้ำนะครับใครจะตกเหยื่อปลั๊กก็แล้วแต่ ถามว่าผมชอบไหมผมก็ชอบเหยื่อปลั๊กครับ แต่ที่นี่มันด้วยสภาพน้ำที่ตื้นแล้วก็มีปลาบึกนะครับเกาะมาก็คืองานเข้าเลย นะครับหลายท่านอาจจะมองว่ามันง่ายนะครับ เหยื่อตัวที่ผมใช้เมื่อกี้ก็ตัวนี้ก็ใหม่เลยนะครับ number 58นะครับ นี่นะครับก็ การตกก็เป็น ประเภทลูกคอกนะครับ เราก็ใช้เหยื่อผิวน้ำถ้าดูคลิป TikTok ก่อนหน้านี้ที่ผมไปหยกมาเล่นก็แก๊กก็แก๊กครับคือมันอยู่ในป่านะครับพอเราแหย่พอมันออกมาข้างนอกเราก็มาไล่ตีรอจังหวะแม่มันจิบ ปุ๊บเราก็แหย่ผิวน้ำโอกาสที่เขาจะกินเนี่ยครับมันค่อนข้างมีสูง มันไม่เหมือนกับเราตีดะไปทั่วดะระดะไปเงี้ยมันทำให้แม่ปลาตื่น ผมมันจะเลือกตีเฉพาะตอนที่แม่มัน จิบมึบแล้วก็โอกาสที่มันจะโตมันมีสูงแต่ถ้าเป็นเหยื่อปลั๊กเนี่ยมันไม่ต้องทำอะไรขว้างไปหมุนมาก็กินแล้วครับ แต่ feel มันไม่อยากได้ feel มันอยากได้แบบโดดใส่ทั้งตัวอะไรเงี้ยครับโอเคนะฮะ ตัวนี้ก็ ขออนุญาตโชว์ปลาประมาณนี้แล้วกันผมกลัวว่าเขาจะช้ำนะคือน่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าตัวผู้หรือตัวเมีย เดี๋ยวลองทำท่าดูครับตัวนี้น่าจะเป็นตัวเมียนะครับ ก็เดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่าตัวนู้นจะสักกี่โล แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเอาพ่อแม่ปลาจุ่มน้ำเพื่อจะเรียกลูกเข้ามาตักนะครับแล้วก็ซ้อนใส่ถังเอาไปส่งไปที่ให้เขาเคลื่อนย้ายนะครับ โอเคนะครับหวังว่าทุกท่านคงเข้าใจนะครับว่ากิจกรรมครั้งนี้มาตกเพื่อช่วยมูลนิธินะครับส่วนหนึ่งที่ผม ตกได้เนี่ยผมก็ขออนุญาตถ่ายคลิปเพราะเป็นการแลกเปลี่ยนกันผมต้องเดินทางครั้งหนึ่ง50-60 โลไปกลับวันหนึ่งก็100 กว่าโล เราไม่ได้มีค่าแรงหรือค่าอะไรนะครับ ก็ถ้าน้าท่านใดอยากจะตกก็ผมไม่รู้ครับก็ลองมาติดต่อเจ้าหน้าที่เขาดูนะครับผมเองก็ไม่ใช่เจ้าของนะครับ ก็ลองมาถามเขาก็ไม่ได้หวงแต่ว่าต้องมาแบบทำตามกฎที่เขาวางเขาไว้นะครับ นี่ครับต้องรอนะอีกท่านหนึ่งเขาตกแต่ว่าผมตกได้ก่อนนะครับก็เอามาปล่อยรอก่อนนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวก็ทุกวันครับช่วงประมาณ6 โมงเย็นจะมีเจ้าหน้าที่มา ทุกครั้งนะครับนี่ผมก็จะต้อง ค่อยๆหน่อยนะครับ โอ้โห อ้าวทำไมมันไม่ออกนะครับ ก็ให้เขาได้พักฟื้นกระชังเนี่ยจะสังเกตได้ว่าพอเป็นการตกลูกคอกเนี่ยจะต้องทำกระชังให้ตื้นด้วยนะครับ เพื่อทำการพักเขานะครับเพราะว่าถ้าเขาเหนื่อยจากการสู้เบ็ดมาเนี่ยก็จะทำให้จมน้ำตาย ด้วยนะครับ เราก็จะต้องเป็นในเรื่องนี้ด้วยการตกเคลื่อนย้ายไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับนะ เป็นการตกเคลื่อนย้ายเพื่อให้กับหน่วยงานราชการในจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูปลาก่อนอนุบาลเขาดูก่อนนะครับอย่างนี้น่าจะสบาย นะครับกระชังก็จะตื้น โอเคครับฝากติดตามตัวต่อไปด้วยนะครับนะ ดูเรื่องอะไรลอยอยู่นะ ตัวนี้หนักๆครับนั่นนะ โอ้โห แบบแน่นๆเลยครับ โอ้โหเอาไม่อยู่ เร็วเร็ว เสาปูนอีกแล้ว อุดเรือไปแล้ว โอ้โหไปแล้ว ไม่เป็นไรต้องคลายไปก่อน เดี๋ยว ไม่ได้อีกแล้ว ดันเรือเดี๋ยว โหต้องกดฟิตปูนนะครับเนี่ยนะ ถ้ารู้สึกว่า ลอดเสาปูนนะครับ นะครับ ต้องค่อยๆเลย ตอนนี้ลงเสา โอ้โห เค แน่นๆเลย อยู่แล้ว ขึ้นแล้ว นี่ถ้าไม่ได้สาย balance นะครับ ฟังเสียงมันสีกับ เสาตอหม้อนะครับหลุดแล้วขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว หลุดขึ้นมาแล้ว balance สุดยอดครับตัวนี้ หูย โหสาย balance แม่งสุดจริงๆครับ Legend Elite นะครับ นะดูนะครับ ฟังเสียงสายสีอีดอีดเลยนะครับ โอ้โห โอ้โหตัวนี้ เซนคอย Legend Elite นะครับ ปลามันกินไกลนะผมวัดโอ้โหตัวนี้ สุดจริงๆ ตัวนี้ไม่ใช่ว่าจิบนะครับมันตีสุ่มนะครับ มาดูตัวกันครับนะ บึ๊บเลยบอกเลยว่าบึ๊บ ตัวท็อปตัวท็อปตัวท็อป นี่ครับเวลาผมจะจูงปลานะครับจะเก็บสาย fluoro สั้นนิดนึง ประมาณสักเกือบเกือบเมตรนะครับ โอ้ตัวนี้ แล้วเราก็จะลากนะครับ ลากก็เราแหมหย่อนไม่ได้นะครับตัวนี้ ต้องลากจูงแล้วก็หย่อนนะครับ เนี่ยครับเรียบร้อยครับ บางท่านเขาก็อาจจะตักปลาข้างหลังนะครับแต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ย ผมชอบตักปลาด้านหน้าช่วงที่เราลากเนี่ยปลามันจะถลายนะครับ ถลายแล้วเราก็สวิงสวนเลยครับ คือมันไม่มีจังหวะว่ายถอยหลังหนีแน่นอนครับ ตัวท็อปอีกแล้วครับตัวนี้1 2 3เต็มตีนเตียโอ้โห สะใจจริงๆคณะตัวนี้ นี่ฮะคัน เซนคอย Legend Elite นะครับ Stitch A 7.1 นะครับ แข็งปลักนะครับแล้วก็สายเป็น balance นะครับ PE 3นะครับ8เส้นถักเองครับ fluoro เป็นวาริวัต60 ปอนด์นะฮะ โหนะแม่งเหนื่อยมาก นะครับ กบที่ใช้ตัวนี้ก็เป็นกบกันลมขนาด 6.5 เซน เดี๋ยวนะฮะผมขอเคลียร์อุปกรณ์ก่อนเพื่อจะเอาปลาออกแล้วก็รีบนำไปส่งนะครับ โหนี่ติดแผลเกือบ ไม่รอดนะนั่นไงหลุดเลยครับ แผลที่เกี่ยวสวิง นิดเดียวเองนะครับนี่ครับ สีส้มนะครับตัวนี้เป็นตัวเบ็ดโมนะครับ 5 โอสเลดดัดมือนะฮะแล้วก็ กบขนาด 6.5 เซนน้ำหนัก 21 กรัมครับทำจากไม้เนื้อแข็ง ชั่วโมงนี้ไม่รู้จักไม่ได้แล้วครับกันลมนะฮะ ใช้แล้วหล่อแต่เช้านะครับก่อนถ่ายปั๊บนิ่ง เฮียตรงนี้ยัดเข้ เป็นไงครับ เป็นไง แม่งสีโคตรสวยเลย บึ๊บเลยนะครับตัวนี้ ดูกันเมื่อกี่ปอนด์ก่อนตัวนี้นะครับคร่าวๆเดี๋ยวผมดูให้ ไม่หนักครับ21 ปอนด์ครับ ตัวนี้หนัก21 ปอนด์ก็ราวประมาณสัก9 โลไปปลายนะครับเกือบ10 โลมั้งใช่ไหม21 ปอนด์นะอันนี้ถ้าผิดพลาดไงก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ กะไม่ถูกแล้วฮะ โอเคขออนุญาตถ่ายภาพนิ่งสักครู่ครับ นี่นะครับหลังจากที่ผมตกได้แล้วครับก็ต้องมีหน้าที่นะครับ มาใส่ให้กับเจ้าหน้าที่ในกระชังนะครับตอน6 โมงเย็นเขาก็ โอ้ยตัวนี้สบายครับ แข็งอยู่แล้วครับ พักฟื้นแป๊บเดียว นี่นะครับหลังจากตกเสร็จเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาก็จะมาเคลื่อนย้ายทุกวันนะครับประมาณ6 โมงเย็นของทุกวัน โอเคครับฝากติดตามด้วยนะครับทุกช่องทางเลยนะครับขอบคุณนาทุกท่านนะครับที่ติดตามชมแล้วก็คอมเมนต์กดหัวใจกดแชร์นะครับขอบคุณนาทุกท่านนะครับโอเคครับเจอกันตัวต่อไปครับ